สำหรับบทเรียนสุดท้ายนี้จะเป็นการแนะนำกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับการดูดาวค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นอกจากจะช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องดาวต่างๆแล้ว ยังสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆด้วย และเหมาะสำหรับทำกิจกรรมที่บ้านค่ะ กิจกรรมนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับงานปักส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องกลุ่มดาวค่ะ เป็นกิจกรรมที่ผู้ปกครองสามารถกระตุ้นจินตนาการของเด็กได้ง่ายๆ ด้วยงานปักการ์ดกลุ่มดาว ไม่ว่าที่โรงเรียนหรือที่บ้านก็สามารถทำกิจกรรมได้นะคะ นอกจากจะช่วยเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจเรื่องกลุ่มดาวให้กับเด็กแล้ว ยังสร้างความสนุกสนานและเพลิดเพลินให้อีกด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ กิจกรรมที่สอง เป็นกิจกรรมการสร้างแผนที่ดาวค่ะ แผนที่ดาววงกลมเป็นอุปกรณ์อย่างง่ายที่ช่วยในการวางแผนและสังเกตการณ์บนท้องฟ้าค่ะ ซึ่งแผนที่ดาวชนิดนี้ประกอบไปด้วยแผ่นกระดาษสองใบ คือแผนที่ดาว คือแผ่นล่าง และแผ่นขอบฟ้าคือแผ่นบนค่ะ ซึ่งซ้อนกันอยู่นะคะ และยึดติดกันด้วยตาไก่ที่ตรงจุดศูนย์กลางค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถศึกษาเพิ่มเติมและดาวน์โหลดได้ที่ในเว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ กิจกรรมสุดท้ายที่จะแนะนำกันในบทเรียนนี้นะคะ คือเว็บไซต์แนะนำนิทานดวงดาวค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเล่าให้กับลูกๆฟังได้นะคะ โดยเฉพาะน้องๆอนุบาล และสำหรับพี่ๆประถมหรือมัธยมที่สนใจก็สามารถเข้าไปอ่านและศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งในนิยายกรีกมีเรื่องราวเกี่ยวกับ สิบสอง เทพแห่งจักรราศีอยู่มากมาย ซึ่งแต่ละตัวนั้นมีความสำคัญแตกต่างกันค่ะ แม้ว่าบางตัวจะมีเรื่องเล่าไม่มาก แต่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหล่าทวยเทพทุกตัวเลยค่ะ ลองไปอ่านกันนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่ได้แนะนำในบทเรียนนี้ สามารถนำไปเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆ หรือลูกๆได้บ้างไหมคะ การเรียนรู้เรื่องดาวไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพียงนำแอปพลิเคชันที่ได้แนะนำไปทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆ หรือลูกๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในช่วงโควิดนี้นะคะ